สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงประภัสสรใสผุด ชื่อเล่นชื่อน้องต้นหอมค่ะ อายุ เก้า ปี กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนบริบูรณ์วิทยา ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม จากจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ หมายเลขสมาชิก เจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่งสามสอง จากชมรมเยาวชนคนเก่ง ภายใต้สมาคม วิชาชีพผู้สื่อข่าวแห่งประเทศไทย เนื่องในช่วงนี้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า วันนี้น้องต้นหอมจะมาแนะนำการป้องกันตัวเองจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ใส่แมสทุกครั้งเมื่อออกจากบ้านและควรเลือกขนาดแมสให้เหมาะสมตามวัย สอง ควรเว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร สาม ล้างมือบ่อยๆด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือสเปรย์แอลกอฮอล์หรือไม่ก็ใช้สบู่กับน้ำล้างด้วยค่ะ สี่ ไม่ควรออกไปข้างนอกถ้าไม่จำเป็น ห้า ออกกำลังกายเป็นประจำเพื่อสร้างภูมิต้านทานให้แก่ตนเอง หก อาบน้ำทุกครั้งเมื่อกลับมาจากข้างนอก เจ็ด ควรแยกเสื้อผ้าที่อยู่บ้านและเสื้อผ้าที่ออกไปข้างนอกและรีบซักทันที แปด ควรรับประทานอาหารที่ปรุงเสร็จใหม่ๆ เก้า ไม่ควรใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่น สิบ ถ้ามีอาการไข้ ไอ หรือจามควรไปพบแพทย์ทันที และน้องต้นหอมขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวทุกครอบครัว และบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่าน เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย